สวัสดีค่ะกลับนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอยาขอท่าถ่ายรูปหน่อย
นี่ถ่ายถ่ายถ่ายป้าลงกันถ่ายป้าลง
ถ่ายจากข้างล่างขึ้นมาเลย
จากที่เดินไม่ได้เนาะ
จากเดิมนี่เดินก่อนหน้านี้เดินไม่ได้
แต่ก่อนนี้ไปไปขึ้นบริษัทนะถอยหลังลงนะถามฉลวยเขาสิ
จริงป่ะ แล้ว อ่าก่อนนี้หน้านี้เดินไม่ได้
เออ ใช่
โอ้โห
มันมันต้องถอยหลังลงอ่ะเพราะมันมันเสียวเข่า
อ่า อ่าแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่เสียวแล้ว
สบายเลย
ไม่ชอบเหรอเสียว
ไม่ชอบแล้ว
<laughs>
แต่ก่อนนี่นะ
อ่า
เออ
เล่าให้ฟังหน่อย
แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อตามที่เขาถามเราแหละ
ครับ
กล้ามเนื้อมันอ่อนล้า
ครับ
หลังก็ผ่ามาแล้วคอเข่าข้อเท้าก็ผ่าสองข้อเท้าแล้ว
อืมหลังก็ผ่า ครับ
แล้วเหลือแต่เข่าก็กล้ามเนื้อเนี่ยบอกถ้าผ่ามากเดี๋ยวกลายเป็นหญิงเหล็กไป
เออ ป้ากินมากี่ขวดอ่ะ
เข้าแปดขวดแล้ว
แปดขวด
นะแล้วก็ไอ้กล่องกล่องขาวก็แปดเท่าก็ขวดนั่นแหละ
อืม
และกล่องแดงเนี่ยฉลวยเขาแนะนำได้สามกล่องแล้ว
อ่า
เพราะว่าที่ป้าบอกว่าเข้าห้องน้ำทีนึงอ่ะเอ้ยฝ่ายจะสว่างอะนะ
อืม อืม
เออห้าหกครั้งแต่พอกินกล่องแดงเข้าไปเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย
ฮะ อืม
มันจะ ทำให้มดลูกเรา
นารีน่าเนี่ย
เออ
อ่า
ให้มันกระชับมานอนวัดเนี่ยแค่สอง ฝ่ายจะสว่างสองครั้งเองแต่ก่อนนี่ฝ่ายจะสว่างห้าหกครั้งอ่ะ
ครับ เข้าห้องน้ำเนี่ย
ใช่
อ่า
เพราะว่ามดลูกมันเคลื่อนตามที่ป้าบอกกันแหละ
อ๋อ ครับ
เออ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันได้ผลจริงๆอ่ะเลยคนที่นี่เขาก็เลยเชื่อกันเนี่ยพอเขาฟังอาจารย์ไงแต่พวกป้ามาพูดเนี่ยเขาไม่มั่นใจ
อ่า อืม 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 ครับ
ใช่เออพอเขาฟังอาจารย์เนี่ยเขาซื้อเยอะเลยอ่ะ
อืม
เออ
ก็ต้องเชื่อป้าสิเออป้า
ขอบคุณนะคะ อ่า
เห็นผลอย่างนี้เนาะ
เออ เออเขาเห็นป้านี่แหละ
เดินได้อย่างนี้
แล้วป้ามาถือศีลทุกวันพระไง
เออ อ่าฮะ
คนที่ถือศีลด้วยกันเนี่ยเขาก็ชมว่า
โอ้
ป้าเนี่ยเดินดีขึ้นเพราะป้าบอกแล้วว่า
เออ
ถ้าป้าไม่ทิ้งไม้เท้าป้าจะไม่แนะนำใคร
ครับ
เพราะว่าป้าก็ถีบรถไม่ได้แต่ก่อนนี่ถีบรถได้ไปไหนเองได้
อืม อืมอืม
แล้วป้าเนี่ยกินสมุนไพรมาเยอะมาก
ครับ
เออ แล้วภูมิแพ้อย่างอาจารย์เป็นนะนะ
อืม
ป้าแพ้อย่างอาจารย์เขาอธิบายนั่นแหละ
อืมอืม
โอ้แล้วพอป้าไปฟังครั้งแรกนี่นะ น้องคนนี้แหละเขากินก่อนเขามาแนะนำนะ
อ่าฮะ ครับ ครับครับ
แล้วเขาก็ พอป้าไปฟังครั้งแรกไปกันเจ็ดคนนะเป็นคนใหม่ไปนะ
อืม อืม
ป้าก็คนที่นั่งคู่กันเนี่ยเป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็ไปกันเจ็ดคนเนี่ยไม่ปรึกษาเลยว่าใครจะซื้อเพราะป้าฟังอาจารย์แล้วมันโดนใจป้า
อ่า อืม
เพราะภูมิแพ้ของป้าเนี่ยแหละที่อาจารย์บอกอะป้าเป็นหมดเลยแล้วก็กินนะ
อ่า อืม อืม
ยาหลวงก็กินจนดื้อยามาอนามัยเนี่ยเจ้าหน้าที่อนามัยหมออนามัยเขาก็ให้กินจนดื้อยา
อืม อืม ครับ
แล้วตอนนี้หลานหลานเขยพ่อเขาเนี่ย
ครับ
เขาไปต่อคอหูจมูกเขาเป็นหมอ
อืม อืม
และเขาก็พ่อเขาก็พาป้าไป เออสมัยนั้นยังสาวอยู่นะ
ครับ
และเขาก็บอกว่านะบอกพ่อป้า ไอ้โรคเนี่ยมันโรคภูมิแพ้
อืม
เออเรารู้ว่าเราแพ้อะไรกินยาไม่หายหรอกก็ถึงว่าโรคของป้าแต่ละโรคเนี่ยนะ
อืม
หมอการันตีทุกโรคว่ากินยาไม่หาย
อืม อืม
อย่างที่เอ่อที่ป้าขูดมดลูกกันนะเขาก็บอกว่ามดลูกป้ามันโต
อืม อืม
เอ่อมดลูกมันเคลื่อน
อืม
และที่ป้าบ่นว่าคุณหมอทำไมมันฉี่บ่อยนะเขาบอกว่า มดลูกเนี่ยมันมันเคลื่อนแล้วมันก็ไปกด
อืม
ทำให้กระเพาะปัสสาวะน่ะ
อืม
มันมันลาดมันอะไรเงี้ยมันมันเหมือนเนี่ยยางยืดนะคนอายุมากแล้ว
อืม อ่าฮะ ครับครับ
จ้ะเนี่ยแล้วก็เนี่ยพวกกินเข้าไปได้ผล
อืม
ฉลวยเขาแนะนำสามกล่องกล่อง
อืม อืม
กล่องสีชมพูเนี่ย
ครับ
เพราะว่าไปอ่ะไปฟังอาจารย์เขาสองเที่ยว
อืม
เที่ยวที่สามเกรงใจเขาเรายังไม่สนิทกับอาจารย์ใช่ไหมเราก็เกรงใจ
อืม อืม ครับ
เพราะเราไปหลายบริษัทแล้วอ่ะเวลาจะออกมามันเสียมารยาทก็บอกไอ้ผู้นำคนที่อยู่ยี่สิบมาบอก
ครับ อืม อืม
ป้าต้องยอมเสียมารยาทนะเพราะป้าเนี่ยมันมีปัญหาดีกว่าให้มันเล็ด
อืม อืม
อาจารย์เขามีมุกตลกบางทีป้า
อืม อืม
ขำบางทีมันเล็ดออกมาเลยอะอย่างคุณหมอเขาว่าแหละเขาบอก
ครับครับ
อาจารย์ขออนุญาตนะ
อืม
ป้ามันไม่ค่อยดีอาจารย์เขาถึงได้เข้าใจว่าไปสามสี่เที่ยวแล้วบริษัทนะ
อืม ครับ อืม
เออเขาก็รู้ไง
อืม
แล้วเราก็เลยไป
อืม
หลาย ๆ ครั้ง อาจารย์บริษัทนี้เขาเป็นกันเองกับลูกค้า
อืม
เราก็ไม่เครียดไม่เก่ง
ครับ อืมอืม
เออ แล้วเมื่อกี้เนี่ยไหมเนี่ยออกมาอีกอ่ะนั่นแหละ
ครับ ฮะ ฮะ
เออแล้วก็เกรงใจคนที่เขานั่งฟังเหมือนจะเสียมารยาทใช่ไหม
ครับ
เออนี่แหละ
อืม
ป้าเนี่ยแต่ละโรคเนี่ยเนี่ยหมอก็การันตีหมดเลยว่าไม่หาย
อืม อืม ครับ อืม อืม
เออ แล้วมากินยานี่แหละได้ผล
อืม อืม
เออ แค่สามเดือนกว่าเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยได้ผลแล้ว
กี่ขวดนะ
แปดขวด
แปดขวดอ่า
นะ วันนี้
ลูกสาว
วันนี้เอาโปรเลยสี่ขวด
เขาบอก
สี่ขวดแล้วแถมขวดหนึ่งอ่ะก็เป็นห้าพันกว่าบาทนะ
อือฮึ อืม อืม
เนี่ยเออเนี่ยนะขอบคุณนะคะ
อืม ขอบคุณป้ามาก
เขาจะไปแล้วเออ
อ่าฮะครับผม
ค่ะเขาจะไปแล้วค่ะ
ครับ
ขอบ
สุขภาพแข็งแรงครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ผม
เพราะป้าเขาก็พาเข้า
อ่าฮะ
บริษัทบ่อยๆ
ครับผมครับผม
เออที่ว่าอยู่อะไรนะ
นิมิตใหม่
มินเออนิมิตใหม่อะ
ครับผม
เออน้องสาวเขาก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
อ่าฮะฮะ
แต่ก่อนนี้จะไปสร้างวัดเอ่ออะไรที่ท่านอาจารย์มนตา
ครับ โอเค ป้าป้าป้ารู้สึกยังไงกับเอ่อ Osenal บ้าง
โอ้ดีมากเลยป้ากินมาเยอะแล้ว
อืม
นะ อะไรอะยาหม้อยาหลวงยาผีบอก อุ้ยเด็กดำที่นู่นไปหาดทรายลีนู่นไปถึงเพชรบูรณ์
อืม
เพชรบูรณ์แล้วเนี่ยภูมิแพ้เนี่ยนะ
อืม
หมอหลวงที่ตลาดสิบหกมาจี้ป้าด้วย
อืม
ไอ้อะไร ไฟฟ้า
อืม
เพราะหัวมันย้อยลงมาไง
อืม
มันก็หายใจไม่ออก
อืม
ใช่ไหม
อืม
พอพอจี้จี้หัวนั่นแล้วโอ้มันหายใจไม่ออกมาส่องกระจกดูนะ
อืม อืม อืม
เออ หมอบอกอ่ะ เออ ถ้าผ่าไม่หายไอ้ถ้าถ้าจี้แล้วไม่หาย หมอจะผ่าอีก
อืม
เอ้า
อืม
แม่ก็พาเข้ากรุงเทพพยาอยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพไปหาหมอพราหมณ์ที่เข้าไปรักษาในวังอะนะสมัยฟ้าชัยเขายัง
อืม อืม อืม
เป็นไอ้นี่อยู่นะ
ครับ
ไปสิบสี่ตุลาเนี่ยกลับมาก็มาลงที่เขาจะเผานักศึกนักศึกษาสิบสี่ตุลาเนี่ย
อืม อืม ครับ อ่า
นั่นแหละหมอพราหมณ์ก็เข้าไปรักษา
อืม
แล้วเขารู้จักกันเขาก็พาไป
อืม
ป้านี่รักษา
ไปทุกอย่าง
โรค
อืม
นะ หมอพระหมอเจ้า หมอผีบอกอะไรไม่รู้เอาทุกอย่าง
อืม อืม
มันไม่หายแล้วมันโดนใจนี่แหละ
อืมอืม
ก็กะว่าจะกินเรื่อยๆไปอ่ะไม่เอาแล้วไม่หายาที่อื่นกินแล้ว
ครับ ครับ
จะกินบริษัทเนี่ยเป็น
อืม
ครั้งสุดท้ายอ่ะเขา
โอเค
คนขับเขาจะไปแล้ว
ขอบคุณป้ามากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับผม
จ้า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 